ว่าไงลูก
อาจารย์
อาจารย์ประเมินอยู่ลูก ว่าไง
หนู ว่าจะให้อาจารย์ติดต่ออาจารย์อุษาให้ค่ะไม่มีคน
ใครนะ
อาจารย์อุษา
อาจารย์อุตสา สอนสังคม
ขออนุญาตนะครับรอสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง
ทำไมต้องเป็นของครูอุตสา
หนู หนูจะมาส่งงานแก้บอล
ครับ
ไม่เห็นอาจารย์มา
ครับ
อาจารย์ติดอยู่ใน อาจารย์ดูเมื่อวาน
อ๋อครับผม
อุตสาห์หน่อย นอนไม่น่าจะมาโรงเรียนวันนี้ น่าจะเดี๋ยวลองให้วิชาการเดี๋ยวลองเข้ามาอีก
พี่นุ่มอันหน้าจอนี่มันเขียนตรงไหนอ่ะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะลูก ถ้าพี่จำไม่ผิด
กด print screen ครับหรือยังไง
เป็นสกรีนกับตัวจะ มันจะที่ใจว่าตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสั่น
อ่ะ พี่ไม่มั่นใจเพราะว่ามัน
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปภาพก่อนนะครับ อันนี้มัน
ลืมทดสอบความเรามาใส่ ลองลองดู
เอามันคือมัน
ไม่ได้ใจตรงเรื่อง เดี๋ยวให้กินไปดูสิ ช่วยรักษาก่อน สิบสองสิบสอง สิบสองสิบเอ็ดสิบสองเลยเนาะ
ครับผม อ่าอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่เสถียรนิดนึงนะครับ <laughs> พอดีว่าอ่ามันมันจะหลุดบ่อยครับอยู่ที่สำนักงานฝ่ายบริหารนะครับ
ทีนี้ของคณิตศาสตร์ ก็จะได้พิมพ์มา ทีนี้เราเอาสองตัวนี้ไปทำของคณิตศาสตร์ไป คณิตศาสตร์เดี๋ยวนะ มีติด พื้นฐาน เพิ่มเติม แล้วก็มามสามเป็นสามตัวใช่ไหม เป็นสามตัว สองตัว ของมสามแบบฝึกเรื่องที่ครูให้ไป
ครับขออนุญาตนะครับเริ่มนำเสนอเลยนะครับ
ยังอยู่ไหม ครูไม่ให้เพราะผมไม่มาโรงเรียน
เรียนท่านรองดรุณีงอสอนนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับ
เพราะเครื่องที่ครูให้ อ่าไม่เป็นไร
ตัวแทนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนครขอนแก่นนะครับ
เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ ว่าครูให้ถ่ายเอกสารแต่เดี๋ยวครูจะคืนให้
ประธานคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มนะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ
สองตัวนี้เดี๋ยวครูจะให้สองตัวนี้เป็น
และท่านคณะกรรมการอีกทั้งสองท่านนะครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวจะมารับพร้อมกัน
ท่านดรกเชนกองพิลานะครับ
มันจะมีแค่ถ่ายเอกสารของชุดนี้ใช่ไหมสี่สิบ
ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษนะครับ และก็คุณครูพี่เลี้ยงนะครับคุณครูกัญญาวีอังสนุนะครับ
อ่าแล้วก็ของชุดนี้จะเป็นหกสิบ
แล้วก็สวัสดีคุณครูที่เข้าร่วมรับชมการประเมิน
สี่สิบสี่สิบหกสิบหกสิบเป็นร้อยสี่สิบ
ครูผู้ช่วยของผมในวันนี้นะครับ
เดี๋ยว ผมยังไม่ได้กลับบ้านง่ายใช่ไหมเพราะว่าคุณต้องมีเครื่องนี้มาใช้งาน
ในวันนี้นะจะเป็นการประเมินการเตรียมความพร้อมนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปฝึกส่งเอกสารวิชาอื่นก่อน
และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ครั้งที่สามนะครับของคุณครูสุริยาวนาสนนะครับ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงครึ่ง
คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งผมมารับ
โรงเรียนนครขอนแก่นนะครับ
ผมจะมาสอนพรุ่งนี้ไปนั่งทำรอก่อนไหม อ่าไว้ไปพร้อมกันประมาณสิบเอ็ดก็สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ
ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
อ่า
ผม
พอผมต้องรอเพื่อน
นะครับนายสุริยาวนาสนนะครับ ชื่อเล่นชื่อโชคนะครับ เด็กๆจะเรียกว่าครูโชคนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่นะมกราคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เป็นคนอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับประวัติด้านการศึกษานะครับ ผมสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับจากโรงเรียนกุดเขี้ยวให้บงวิทยานุกูลนะครับ แล้วก็สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับจากโรงเรียนชุมแพศึกษา
ได้
สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับ คณะครุศาสตร์ เอกวิทยาศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ สำหรับหน้าที่นะที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ ตลอดปีการศึกษานะที่ ปฏิบัติหน้าที่ของการเป็นข้าราชการครูนะที่โรงเรียนนครขอนแก่นนะครับ ในด้านของงานสอนนะครับ ผมรับผิดชอบในการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งนะครับสามทับสาม สามทับเจ็ด สามทับเก้า และสามทับสิบเอ็ดนะครับ นอกจากนี้นะครับยังรับผิดชอบในการสอนในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ลูกเสือในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ หรือ โฟร์ เอช นะครับ แล้วก็ สอนในชุมนุมนะครับธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับ ส่วนงานครูที่ปรึกษานะครับ ได้รับมอบหมายนะครับ ให้เป็นคุณครูที่ปรึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบเอ็ดนะครับ ตามคำสั่งนะครับที่หนึ่งสองหนึ่งนะครับทับสองห้าหกสี่นะครับ ก็คุณครูที่ปรึกษานะครับ ก็ได้มีหน้าที่นะครับในการให้คำแนะนำนะครับให้ความช่วยเหลือนะครับกับลูกๆนักเรียนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเรียนการสอนนะครับ หรือการใช้ชีวิตนะครับ ให้เขาเป็นคนที่มีความสมบูรณ์นะทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์นะครับ ส่วน หน้าที่พิเศษนะครับ ตัวผมเองนะครับ ได้รับผิดชอบนะครับ ให้เป็นคณะกรรมการนะครับ บริหารฝ่ายทั่วไปนะครับ โดยก็มีหน้าที่ในการวางแผนต่างๆนะครับ ในฝ่ายบริหารทั่วไป นอกจากนี้นะครับ ยังได้เป็นคณะกรรมการนะครับ บริหารสำนักงานฝ่ายทั่วบริหารทั่วไปด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคณะกรรมการนะครับ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ก็มีหน้าที่ในการ จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับนักเรียนทุกๆคนนะครับ เป็นคณะกรรมการงานครูที่ปรึกษาและหัวหน้าระดับชั้นนะครับ คอยทำหน้าที่ในการ ประสานนะครับ และก็ดำเนินการแต่งตั้งนะครับคุณครูที่ปรึกษานะครับ แล้วก็หัวหน้าระดับชั้นนะครับ เป็นคณะกรรมการงาน To be number one นะครับ ก็คอยดำเนินการตามโครงการนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นคณะกรรมการงานอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม และก็ธนาคารขยะนะครับ ก็มีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์นะเกี่ยวกับงานอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้กับลูกๆนักเรียนนะครับได้ทราบนะครับ สำหรับหน้าที่นะพิเศษนะครับตลอดเวลาปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ ตัวของผมเองนะครับก็ได้มีการปฏิบัติหน้าที่นะตามคำสั่งนะครับจากภาพกิจกรรมนะครับที่ผมได้นำเสนอดังต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับการเป็นตัวแทนของครูระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับเข้าร่วมการอบรมการตรวจ เอ ที เค นะครับเพื่อคัดกรองลูกๆนักเรียนนะครับในการเปิดออนไซต์นะครับเป็นคณะกรรมการการคุมสอบนะครับนักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับหรือห้องเรียนพิเศษนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็เป็น อ่าเป็นอ่า เป็นคุณครูที่จัดทำเอกสารนะที่จะส่งมอบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดนะครับหรือใบความรู้นะให้กับลูกๆนักเรียนนะที่ อ่าไม่ได้มีความพร้อมนะครับ ในในด้านเทคโนโลยีนะครับสักเท่าไหร่นะครับก็ไปส่งนะครับเอกสารนะครับแบบฝึกหัดนะครับให้กับลูกๆนักเรียนนะตามที่อยู่ที่ลูกๆนักเรียนได้แจ้งเข้ามานะที่โรงเรียนนะครับก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ได้มีการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการเตรียมเปิดโรงเรียนนะครับแบบออนไซต์นะครับมีการจัดเตรียมสัญลักษณ์ต่างๆนะครับจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการพานักเรียนนะครับลูกๆนักเรียนไปฉีดวัคซีนนะครับตามที่ สถานที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นศูนย์อนามัยที่เจ็ดนะครับหรือมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับแล้วก็ที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับหรือไคนั่นเองนะครับ สำหรับตลอดปีการศึกษานี้นะครับในด้านของการปฏิบัติตนนะครับทั้งหมดหกข้อนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับในด้านของวินัยและก็การรักษาวินัยนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับก็มีการปฏิบัตินะครับทั้งหมดหกข้อย่อยนะครับตามที่ผมได้นำเสนอในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกนะทางกิริยานะครับท่าทางการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นต่อผู้เรียนเองนะครับต่อเพื่อนร่วมงานนะครับต่อผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็ต่อผู้ปกครองที่เข้ามาติดต่อทางราชการนะครับกับทางโรงเรียนนะครับแล้วก็มีเจตคติที่ดีนะครับต่อประเทศชาติมีการปฏิบัติตนนะครับตาม กฎระเบียบนะไม่ว่าจะเป็นของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับแล้วก็กฎหมายนะจากแผนภาพนี้ก็เข้ารับการเลือกตั้งนะครับตามกฎหมายนะครับแล้วก็ มีการสื่อสารที่ดีกับลูกๆนักเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารนะครับในยุคออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อ ผู้บริหารนะครับ หรือต่อผู้ปกครองนะครับ หรือต่อลูกๆนักเรียนนะครับ ก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อส่งข่าวสารต่างๆนะที่โรงเรียนนะครับ มีการ แจ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ หรือจะเป็นการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักเรียนนะครับ ตัวของผมเองก็ได้มีการ สร้างกลุ่มผู้ปกครองนะครับ ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองม สามทับสิบเอ็ด นะครับ หรือนอกจากนี้นะครับก็ยังมีคุณครูที่อ่าขอโทษนะครับ มีมีผู้ปกครองนะครับที่อ่าทักแชทส่วนตัวมาปรึกษานะครับแชทส่วนตัวก็ มีการ สื่อสารนะที่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อนักเรียนนะครับ ต่อผู้ปกครองนะแล้วก็ต่อผู้บริหารนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ คุณธรรมจริยธรรมนะครับ เนื่องจากว่าตัวของผมเองนะครับเป็นคนไทยนะที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ก็ได้มีการปฏิบัตินะครับตามวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็จารีตประเพณีของชาวไทยนะที่นับถือศาสนาพุทธอย่างเคร่งครัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมนะกิจกรรมต่างๆนะครับตามชุมชนนะครับ หรือแหล่งที่อยู่ของตนเองนะจากรูปภาพนี้ก็ได้มีการเข้าร่วมทำบุญนะครับ ตามวันพระใหญ่นะครับ บุญข้าวสากนะครับ มี การเข้าร่วมกิจกรรมแห่ผ้าป่านะครับ แล้วก็ประเพณีสงกรานต์แล้วก็ เทอมนี้นะครับก็ได้ ประสานนะครับกับคุณครูที่อยู่โรงเรียนที่ผมจบการศึกษามานะครับให้เป็นคณะกรรมการนะครับ ที่จะทำผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับในการต่อเติมห้องเรียนนะชั้นอนุบาลนะครับที่ผมจบมานะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับ ก็ ผมเองนะครับก็ได้มีการพัฒนาวิชาชีพนะครับ แล้วก็บุคลิกภาพของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะมีการเข้ารับการอบรมต่างๆนะที่ ทุกๆปีนะที่ที่ มีการจัดอบรมนะครับ แล้วก็มีวิสัยทัศน์นะครับ รู้ติดติดรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของการเมืองนะครับของสังคมนะไม่ว่าจะเป็น ในในประเทศเองนะครับ หรือต่างประเทศเองนะครับ แล้วก็ ให้ความสำคัญนะครับ ต่อกิจกรรมที่ส่งเสริมวิชาชีพครูอย่างเสมอนะครับ รักนะครับเมตตาเอาใจใส่ผู้เรียนด้วยความเสมอภาคนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตนให้เป็นที่ยอมรับต่อผู้เรียนนะครับต่อผู้บริหารและก็เพื่อนร่วมงานนะครับ จากแผนภาพนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมนะที่ประมวลผลนะตามหัวข้อที่ผมได้นำเสนอมานะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ การดำรงชีวิตนะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ